วิธีการใส่ที่ประคองไหล่เองที่บ้าน หนึ่ง ผู้ป่วยนั่งบนเตียง นำที่ประคองไหล่วางไว้ด้านข้างของลำตัว ให้ตรงกับไหล่ข้างที่ผ่าตัด สอง นำหมอนมาแนบที่เอว สาม เอาแขนใส่ในที่ประคอง และขยับให้ข้อศอกชิดกับด้านหลัง สี่ ต่อสายเชื่อมให้ชิดกับข้อศอก ป้องกันไม่ให้แขนหลุดไปด้านหน้า ห้า ติดสายให้อยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ หก ใช้แขนอีกข้างหยิบสายคาดเอวมาด้านหน้าแล้วต่อกับหมอน เจ็ด นำสายคล้องไหล่คล้องข้ามไหล่ฝั่งตรงข้ามมาด้านหน้าแล้วต่อกับที่ประคองไหล่ ปรับแผ่นรองให้อยู่ที่บริเวณบ่า แปด นำลูกบอลมาติดบริเวณหน้าหมอน เพื่อที่จะการบริหารมือได้ เวลานอนให้ใส่ที่ประคองไหล่อยู่ตลอดเวลา และนำหมอนหนึ่งใบมาหนุนไว้ใต้ไหล่ หากอาบน้ำให้ถอดที่ประคองไหล่ออก และหาขวดพลาสติกมาหนีบไว้